อีกหนึ่งตัวละครที่ถูกพูดถึงมากในภาพยนตร์ My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองคงไม่พ้นบทแม็กที่รับบทโดยนะโม เบนเนดิค เรอบิเยค่ะ ชิมลางงานแสดงหนังเป็นครั้งแรกสำหรับนะโม เบนเนดิค เรอบิเย ผู้ชนะฝ่ายชายจากรายการ Hot Young Star Unboxed กับบทแม็กหุ่นยนต์หนุ่มหล่อล่ำที่ผลิตโดยคู่แข่งของลุงพระเอก ในภาพยนตร์ไทยแนวคอมเมดี้เรื่อง My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองภายใต้การผลิตโดย Mono Original งานนี้หนุ่มนะโมเผยว่าแม้ที่ผ่านมาตัวเขาเคยผ่านงานแสดงมาบ้าง แต่การมาเล่นบทนี้ถือว่าแปลกใหม่ และท้าทายตัวเองจึงชอบมาก รับรองความสนุกค่ะ
ตัวละครตัวอื่นนะเขาจะไม่รู้ว่าตัวแม็กก็เป็นหุ่นยนต์นะครับเหมือนปลอมตัวนิดหน่อยเป็นมนุษย์แต่ข้างในเป็นหุ่นยนต์ชอบอะครับหนึ่งเราไม่เคยได้แบบเล่น comedy อะครับมันก็เลยแบบเป็นแบบนึงที่แบบเราได้ทดลองมาแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบกองถ่ายนี้ก็คือแบบถ่าย comedy โรแมนติกสนุกสนานแบบรู้สึกว่ามันเปลี่ยนจากงานชิ้นอื่นที่เราเคยถ่ายแล้วอะครับมัน challenge กับตัวเรานิดหน่อยต้องบอกด้วยว่าแต่ละซีนนะครับคือแม้แต่เป็นผมเล่นหรือคนหรือดูเพื่อนๆเขาเล่นนะก็จะฮาตลอดเลย
ติดตามรับชมภาพยนตร์ My Next Doll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองได้แล้วทาง Monomax เท่านั้นค่ะ